สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Avatar World นะคะ ตอนน้องอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตนเอง วันนี้เป็นวันเกิดน้องซะด้วยสิ หาอะไรให้น้องดีนะ อ๋อ รู้แล้ว น้องบอกว่าอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตนเอง และเราก็ต้องไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน เตรียมชุด เอ๊ะแต่ทุกคนเราจะเอาชุดอะไรดีนะ เราเลือกไม่ถูกเลยอ่ะทุกคน มันมีแต่ชุดสวยๆไปหมดเลยอ่ะ เอาชุดนี้ละกัน ไปอาบน้ำกันค่ะทุกคน และเราก็จะเร่ง speed กันไปเลยนะคะทุกคน ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้ว วางไว้ที่เดิม ทุกคนเราลืมแนะนำตัวนะคะทุกคน เราเป็นพี่คนโตชื่อว่าใบพลู แล้วน้องคนกลางชื่อว่าใบตอง น้องคนเล็กชื่อว่าใบบัวนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะมาทาครีมนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นครีมสูตรพีชนะคะทุกคน และเราก็จะเร่งความเร็วนะคะทุกคน เราก็จะไปปลุกน้องกันนะคะทุกคน อ้าวน้องเรายังไม่ตื่นเลย ปกติก็จะตื่นก่อนเวลานี่นา ลุกได้แล้วนะ
มีอะไรพี่มีอะไร พี่ปลุกหนูทำไมอ่ะ นี่ยัง6 โมงเช้าอยู่เลย
ไม่รู้หรอตัวแสบ
ฮะ อย่าบอกนะ นี่วันเกิดหนู
ใช่แล้วไปอาบน้ำไป
โอเค โอเค แต่งตัวก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะสคิปไปเลยนะ ว้าว ชุดที่พี่ซื้อมาสวยจริงๆเลยนะ และทุกคนน่าจะรู้ว่าฉันตื่นเต้นมากแค่ไหน ตื่นเต้นจนตัวจะระเบิดเลยค่ะทุกคน พี่หนูแต่งตัวเสร็จแล้ว
โอเค เอาโทรศัพท์มาให้พี่นะ อย่าลืมเอาน้องคนเล็กไปด้วยล่ะ
พี่ไม่เห็นหรือไงว่าหนูอุ้มอยู่
โอเค ไปลงลิฟต์นะ
พี่เดินถอยหลังทำไมอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวก็เดินหงายหลังหรอก หนูหิวข้าวแล้วอ่ะพี่
โอเค เดี๋ยวพี่ทำข้าวให้กิน
วันนี้พี่จะทำข้าวอะไรให้กินน่ะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ วันนี้น้องอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดล่ะ
อยากได้สัตว์เลี้ยงอ่ะพี่
พี่ว่าแล้ว วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก่อนนะหรือจะถือล่ะ
เล่นเกมได้ไหมอ่ะพี่
จะทำอะไรก็ทำเถอะ เตรียมวัตถุดิบก่อน เราก็จะเร่งสปีดไปเลยนะคะทุกคน อ่ะ เอาไปกินปะ กินให้อิ่มๆนะ ถ้ากินไม่อิ่มอ่ะ หิวแน่
กินดีกว่า
อ่ะ เอาไปใบบัว กินเยลลี่หมีนะ เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะ เพิ่มสุขภาพอ่ะ เอาโทรศัพท์มานี่ก่อน กินนะ
พี่ถึงเวลาออกเดินทางแล้ว ไปกันเถอะ
โอเค โอเค ไปกัน
เย้ ได้ซื้อสัตว์เลี้ยงแล้ว
ทุกคนที่พื้นที่ว่างๆ คือเราจะทำเป็นห้องสัตว์เลี้ยงนะคะ โอเค ไปซื้อสัตว์เลี้ยงกัน และน้อง พี่อยากรู้ว่าน้องอยากได้สัตว์เลี้ยงอะไร
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ แต่หนูตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยวพี่เรียกรถเมล์มาก่อนนะ
พี่ดูสิ เขาขายปลาด้วยอ่ะ
ใช่ พี่รู้
แต่ทำไมกรงนกถึงไม่มีนกเลยอะทำไมมีแต่ไข่
พี่ก็ไม่ดูแล้วแหละ
พี่ถือโทรศัพท์ให้หนูก่อนได้ไหมอ่ะ หนูอยากดูสัตว์เลี้ยงอ่ะ
โอเค
ว้าว ดูสิ มีสัตว์เลี้ยงที่อยากเลี้ยง ทุกชนิดเลย หมาก็อยากเลี้ยง แมวก็อยากเลี้ยง หนูก็อยากเลี้ยง กระต่ายก็อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงไปให้หมดเลย
พี่ก็ว่ามันเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวพี่ขอไปดูกรงก่อนนะ
โอเค
ก่อนที่จะไปดูกรงอ่ะ เราต้องมาดูอ่างอาบน้ำและแชมพูให้หมาแมวก่อน เอะเอาสีไหนดีนะ สีเหลืองก็สวย สีชมพูก็น่ารัก เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เอาสีเหลืองดีกว่า แล้วก็ใส่แชมพูมาให้หมดเลย เอาแชมพูบำรุงขนมา2อัน แล้วก็แชมพูปกติมา1อัน เอาหวีมา2อัน ผ้าเช็ดตัวมา1อัน ไปดูกรงสัตว์เลี้ยงของเรากันดีกว่า สปีดไปเลยนะคะเอากรงหนูอันนี้ดีกว่า พี่คะกรงหนูอันนี้ขายกี่บาทคะ
ขายประมาณ1,500 บาทน่ะ
โอเคค่ะ นั้นหนูขอสแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
เร่งสปีดเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร
พี่หนูรู้แล้วว่าหนูจะซื้อสัตว์อะไร
หนูแฮมสเตอร์ใช่ไหม
ใช่พี่หนูอยากเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ เพราะหนูแฮมสเตอร์มันเลี้ยงง่ายดี วันๆน่ะให้อาหารแล้วก็เล่นกินแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็อาบน้ำ
โอเคนะนั้นน้องถืออ่างอาบน้ำนะ
โอเคค่ะพี่ พี่หนูดีใจมากเลยดีใจล้านโลกเลยล่ะ
นี่ มาดูกรงที่พี่จะซื้อให้กัน
พี่หนูอยากรู้แล้วว่ามันจะใหญ่หรือมันจะเล็ก
เดี๋ยวก็ดูเองล่ะ
โอ้โหพี่ กรงใหญ่มากเลยอ่ะ
ชอบใจปะล่ะ
หนูชอบมากเลยอ่ะพี่ ตามสไตล์ที่หนูอยากได้เลย
เดี๋ยวเราก็จะเร่งสปีดตอนไปอยู่ที่บ้านเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปหน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย